เรื่องเล่าเด็กหลังวัด ตอนเวลาธรรม บุญ คือความสุข พระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ แนะนำ เหตุให้เกิดบุญ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คำว่าบุญ หมายถึงการชำระหรือล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญในงานมงคล หรืออวมงคล ถ้าจะทำให้ถูกต้องและได้ผลดี ควรเป็นเรื่องของการทำจิตใจ ให้บริสุทธิ์สะอาด ไม่ใช่ทำด้วยความโลภ ความโกรธ หรือความหลง คำว่าบุญ อาจกล่าวอธิบายได้3ประการ กล่าวโดยเหตุได้แก่การทำความดี ซึ่งรวมถึงการเว้นความชั่วด้วย กล่าวโดยผลได้แก่ความสุข กล่าวโดยสภาพได้แก่การที่จิตใจ ได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ผ่องใส เมื่อเข้าใจเรื่องของบุญทั้ง3ประการเช่นนี้ ก็ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าการทำบุญก็คือการทำความดีนั่นเอง เวลาธรรมวันนี้ เรามาฟังพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ แห่งวัดไตรสิกขาทลามนตาราม จังหวัดสกลนคร แสดงพระธรรมเทศนาแนะนำ เหตุให้เกิดบุญ หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เรามาฟังพร้อมกันนะครับ
คือมันอย่างนี้ แท้ก็มานั่งอยู่นำกันเบิดหมู่เนี่ย มีการทำบุญมาสี่จำพวก ไม่เท่ากัน พระพุทธเจ้าท่านจะจำแนกคนบุญสี่จำพวก หนึ่ง เรามาพบกันในวันนี้ มาพบกันด้วยบุญนะ ถ้าไม่มีบุญไม่มาพบกัน บุญเจ้าแน่บุญข่อยนำ บ่สิเศร้า ถ้าบุญเจ้าบุญเขาข่อยก็ทอกันไปนำกัน จะได้มาพอกันอยู่เนี่ย จะได้จะว่าจังซั่น ภิกษุทั้งหลาย เหตุให้เกิดบุญนี้มีอยู่สามประการ มีทาน มีศีล มีภาวนา หลังจากนั้นท่านก็แจก เอกัจเจปุริสปุคโล บุคคลบางคนในโลกนี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ทำบุญ ด้วยทาน นิดหน่อย ทำบุญด้วยศีลนิดหน่อย ภาวนาไม่เคยกระทำ ทานมยัง ปุญญกิริยาวัตถุงกตังโหปริตังกตังโหติศีลมยังปุญญกิริยาวัตถุงปริตังกตังโหติภาวนานาพิโสหติ ทำบุญ ด้วยการให้ทานนิดหน่อย รักษาศีลนิดหน่อยแต่เอาเนี่ยมันหลายคนเลยได้นี่ใครจะว่าหลายใครจะว่าก็พูดสู้นะ แต่ภาวนาไม่เคยทำ แต่กายทำลายขันธ์แล้ว เขาได้เกิดถึงความเป็นผู้มีส่วนชั่วในความเป็นมนุษย์ กายสัพเพธรรมปรมาปรมรณา มนุสสะ โทภคยังปชติ แต่การทำลายขันธ์ตายแล้วเขาได้เกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในความเป็นมนุษย์ ส่วนชั่วคืออะไร ทุกข์ยากลำบากขัดสนยากจน ขี้ไล่ทายเป เป็นโรคเป็นพยาธิหลาย อึดๆอยากๆหากเป็นคนโยก็ค่ายก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่ ถึงความเป็นผู้มีส่วนชั่วในความเป็นมนุษย์ แต่ว่าอีกกลุ่มที่สอง แต่ไม่ขอพูดภาษาบาลีละ มันทราบคำว่าพระเจ้าบอกว่าน้องคนเพิ่นพาว่า คนบางคนบางกลุ่มบางหมู่บางจำพวกได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ทำบุญด้วยการให้ทานพอประมาณ รักษาศีลพอประมาณ ภาวนา ไม่ได้แก่ทำอะไร หมู่สอนเลยนี่ หมู่นึงยังวันนิดหน่อยอันนี้พอประมาณ ทานมยัง ปุญกิริยาวัตถุง มัตตัง มัตตกังโหติ ศีลมยัง ปุญกิริยาวัตถุง มัตตกังโหติ ภาวนานาพโสปิติ ให้ทานด้วยทำบุญด้วยการให้ทาน พอประมาณ ไม่มากไม่น้อย ทำบุญด้วยการรักษาศีลพอประมาณไม่มากไม่น้อย แต่ภาวนาไม่เคยกระทำอะไร แต่การทำลายขันธ์แล้ว ได้เกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในความเป็นส่วนดีของความเป็นมนุษย์เมื่อในส่วนดีได้ปะไหน คือเฮ็ดบุญด้วยท่านกับท่านพ่อสมบัติทำเมืองเพิ่นบ่หลายบ่หน่อย เพิ่นท่านกับท่านน้ำเพิ่นอยู่ เพิ่นจำศีลกับจำศีลน้ำเพิ่นอยู่ คันเพิ่นว่าจำศีลกับไปน้ำเพิ่นอยู่พอได้ไปนั่งเคี่ยวหมากว่าลูกให้เราพื้นลูกให้ลูกเขยน้ำเพิ่นเบิดคืนอยู่มือใจจังมากกับมี อันนี้เพิ่นว่าพอประมาณบ่หลายปานใดบ่เป็นหน่อยดอก เมื่อเขาตาย แต่การทำลายขันธ์แล้วได้มาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในความเป็นมนุษย์ คือเป็นคน ร่ำรวยสะดวกสบาย อยู่เย็นเป็นสุขมั่งคั่งพร่ำพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างอันมนุษย์จะพึงมีผู้ดีที่มีตระกูลสูง อันนี้ บุญพอประมาณ ยังไม่ทันมีภาวนาเลยเลย กลุ่มที่สาม เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ทำบุญ ด้วยการให้ทานมีประมาณยิ่ง อธิมัตตังกตังโหติ <coughs> ศีลมายังปุริยามัตถุงอธิมัตตังกตังโหติ ภาวนานาภิโสภติ ให้ทานมีประมาณยิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่งบ่เป็นธรรมดา บางหนึ่งหันพอประมาณพอปานกลาง บางนี้ประมาณยิ่ง แต่ภาวนาไม่เคยกระทำอะไร แต่กายทำลายขันธ์แล้ว <coughs> ได้ปรากฏบนสวรรค์ นันทิโตเทวโลกตมิงโมทันเตกามิกามิโน เพลิดเพลินในกาม ในสวรรค์ในเทวโลก พรั่งพร้อมไปด้วยกามารมณ์อันเป็นทิพย์ ม่วนซื่นอยู่เป็นเทวดา ทุกอย่างเป็นทิพย์ ทีนี้กลุ่มที่สี่ ยังบ่ทันไกลกลุ่มเฮาได้สิเว้ามานี่กลุ่มที่เฮาเฮ็ดอยู่เนี่ยมันหลายกลุ่มซึ่งเว้าอยู่เนี่ยกลุ่มที่สี่ เขาได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ให้ทานทำบุญด้วยการให้ทาน เป็นอดิเรก ยิ่งกว่ายิ่ง รักษาศีลยิ่งกว่ายิ่ง แต่ภาวนาไม่เคยกระทำเลย ขาดแคลนมากคือภาวนา เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์แล้ว ได้อุบัติเกิดเป็นหัวหน้าเป็นใหญ่แก่ในเทวดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นกามาวจร เมื่อกี้นี่เป็นเทวดาธรรมดา บานนี้เป็นจอมเทวดาเป็นยอดเทวดาหัวหน้าเทวดาเป็นจอมเทพ นี่ยังไม่ทำเจริญภาวนาเลย กลุ่มที่สี่ที่พูดเนี่ยกลุ่มหนึ่งนั่น ท่านให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยภาวนายังไม่ทำ เกิดมาเป็นผู้มีส่วนชั่วในความมนุษย์ กลุ่มที่สอง ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ ภาวนาไม่เคยกระทำ ตายไปแล้วได้ไปเกิดในความเป็นผู้มีส่วนดีในความเป็นมนุษย์ เป็นผู้ห่างผู้มี ผู้บอกขี้ไล่แท้เป้ผู้จับเจือ พอสมควรไปวัดไปว่าได้โย อย่าไปเศร้า <laughs> กลุ่มที่สาม ทำบุญด้วยการให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งภาวนาไม่เคยกระทำ แต่การทำลายขันธ์แล้ว ได้เกิดเป็นเทวดา พรั่งพร้อมมาด้วย ทิพสมบัติ แต่ยังเป็นเทวดาธรรมดา กลุ่มที่สี่ ให้ทานยิ่งกว่ายิ่ง รักษาศีลยิ่งกว่ายิ่งแต่ภาวนายังไม่ได้กระทำเลย แต่การทำลายขันธ์แล้ว ได้ไปเกิดเป็นจอมเทพเป็นหัวหน้าแห่งเทวดาทั้งหลาย เป็นพญาเทวดาเป็นใหญ่กว่าเทวดาในชั้นสวรรค์ เมื่อหมดบุญจากสวรรค์แล้วได้มาเกิดเป็นมนุษย์ อุจจากูเลนะต่างเกิดในตระกูลสูง ตระกูลกษัตริย์ ตระกูลเศรษฐีมหาศาลในแว่นแคว้นในบ้านในคามนิคมในราชธานี มั่งคั่งพรั่งพร้อมด้วยเงินและทอง พรั่งพร้อมด้วยอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจ โจรังวินโตลติขิทา ยถากิเฉนรพติ ได้ข้าวได้น้ำได้ผ้า ได้เครื่องสนุกสนานร่าเริงเพลิดเพลินใจได้มันไม่ยาก คันมันเกิดเป็นคนในตระกูลสูงตระกูลกษัตริย์ตระกูลเศรษฐี ได้เนื่องสิได้นรงได้ว่าอย่าง ที่พูดมานี้ยังไม่เคยเจริญภาวนา แต่พวกเราในวันนี้ ทานก็ให้ ศีลก็รักษาอย่างยิ่งจนบ่กินฮอดข้าวเมื่อวาน ภาวนาก็เอาแต่เด้อ จนสวบเงาทบๆปานมาบักกำแต่ตี 1 ตี 2ผมมานั่ง ฝึกนั่งหัดสิบดีกว่าชั่วโมงนั้นแต่บอกที่บอกมันนะ ภาวนานี้เป็นยอดแห่งบุญ เป็นยอดพรหมจรรย์ อย่างต่ำที่สุด ถ้าทำสมาธิภาวนาไปจนตาย อย่างที่พระที่เล่าเมื่อกี้เนี่ยบ่เมื่อที่ไปของเมื่อก็อยู่ทั้งสวรรค์ มันเป็นจังซั่น ขบวนการนี้ไม่ได้ผ่านการสอบสวน เพราะบุญมันแรง บุญมันสู้แรง สัตว์เดรัจฉานบางจำพวก ตายปั๊บได้เกิดเป็นเทวดา สร้าง ช้างตัวหนึ่งที่เอาน้ำผึ้ง กับลิง ทั้งลิงทั้งช้างเอาน้ำผึ้งไปถวาย เอารวงผึ้งไปถวายพระพุทธเจ้าที่ป่าเลไลที่เราเห็นภาพ ช้างตัวนั้นตายปั๊บได้เกิดเป็นเทวดา เทวดาสร้าง ม้ากัณฐกะ ที่พระโพธิสัตว์ขี่ ไปบวช ตายวันนั้น รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเป็นเทวบุตร เทพบุตรกัณฐกะ บ่ได้เป็นเทวดา ได้เป็นเทพบุตรเด้ พู้นนะ มันธรรมดาบ่ คือมันแรง บุญมันแรง กบตัวหนึ่งฟังเทศน์พระพุทธเจ้าอยู่ที่เชตวัน ตัวนี้ก็นั่งคิดไม่ได้ผ่านการพิพากษา ไม่ได้ตรวจสอบบาปบุญอะไรจากยมบาล เช้าๆ ตี 2 พระพุทธเจ้าเดินจงกรมบริหารร่างกาย เดินไปเดินมา เดินจงกรมเนี่ยแปลว่าเดินไปเดินมา จังกมะ บ่ได้แปลว่าหยังดอก บ่ได้ว่าจังได๋ดอก ย่างไปย่างมาซื่อๆ ย่างไปย่างมา อยู่ในป่า สักพักหนึ่งมีแสง แสงสว่างไสวเรืองๆ เป็นลำแสงพุ่งมาช้าๆ ไหลย้วยย้วยย้วยมา บักใหญ่ 5 บาทเนี่ย เป็นลำแสงย้วยย้วยมาหา เพิ่นก็ฮู้จักอยู่ว่ามันคือหยัง แสงเทวดา ยืนจึ๊ก มันมาตรงเพิ่น ท่านก็เดิน ท่านก็ยืนอยู่ตรงๆ มันก็ไหลมาไหลมาใกล้ๆ ใกล้ๆ ก็ลงมาพื้นดินกลายเป็นรูปเป็นเทวดา มีแสง มากราบเท้าท่านมับมับมับ ท่านก็เลยถาม โก เม ปาทาติ ปันถัน ผู้ใดหนอมากราบเท้าเราอยู่ตรงนี้ คำภาษาลาวแม่นไผมาขาบตีนเฮาอยู่นี่นะ เทวดาบ่ฮู้จัก จักข้าน้อยเป็นผู้ใด ข้าพระองค์ไม่รู้เลยว่าข้าพระองค์นี่เป็นใคร ข้าเป็นคนกับพ่อปัว พ่อปัวเลยได้เห็นบ่จักเจ้าของเนาะพ่อไปโรงพยาบาลได้ดอก บ่รู้จักเจ้าของนะ พระเจ้าก็เลยถามความหลัง แต่ก่อนเธอเป็นใครเธอเป็นอะไร ก่อนที่เธอจะมาถึงเรา คนนี้ก็เลยตอบ <coughs> แต่ก่อนหม่อมฉันเป็นกบ <coughs> มันทุโกหังภูเรอาซิง <coughs> มันมีสระอยู่ลูกหนึ่งอยู่ทางเข้าเชตวัน มันมีสระอยู่เหมือนสระของเรานะ <coughs> คือสระนั่นนี่แหละ กบตัวนั้นมันอยู่น้ำหากินน้ำเลาะขอบตา <coughs> วนเวียนหากินน้ำมันเอง มือดีคือดีพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สวดมนต์นั่นก็ฟังมันม่วน ม่วนม่วนฟังบ่ฮู้หยังดอก ม่วนและใจดี ฟังไปมาเหมือนตัวเองจะลอยไปในอากาศเพลิดเพลินมากมีปีติมีปราโมทย์ เขาจึงบอกว่ามันทุโกหังปุเรอาสิง อุทกังวริโคจโร เมื่อก่อนนั้นหม่อมฉันเป็นกบ หากินอยู่ในริมฝั่งน้ำรอบๆสระนี้ และเป็นยังไง อาวทิวชะโคปาลโกคนเลี้ยงงัวตีหม่อมฉันตายนะ ห่วย เจ้าหากินอยู่น้ำน้ำเจ้าคือว่าตกลงน้ำนะ ทำไมเธอไม่กระโดดลงน้ำเธออยู่บนบกเธอโดดน้ำได้เธอเป็นกบ กบได้ตอบ ตวะธัมมังสุนันตัสสะ อาวทิวชะโคปาลโก กบตัวนั้นมันฟังเทศอยู่นะ โอ้ กบพี่บ่าวว่าจะฟังเทศ เพื่อเลยถามว่าเธอเป็นกบเธอฟังเทศรู้เรื่องไหม ไม่รู้สักคำ และเธอฟังทำไม เมื่อได้ยินได้ฟังเสียงของพระศาสดาเสียงของพระสงฆ์สวดมนต์ฟันไพเราะกังวานนุ่มนวลแจ่มใส เหมือนตัวเองจะล่องลอยไปในห้วงในม่านฟ้านภาอากาศ พอใจจะฟังอย่างยิ่ง ข้าพระองค์ ก็เลย ไม่โดดลงน้ำ ถ้าจะโดดลงน้ำน้ำมันจะปิดหูไม่ได้ยิน คนเลี้ยงงัวเดินผ่านมาไล่งัวผ่านมาขอบสระ ข้าพระองค์ก็หลับตาไว้ เพิ่นว่าคนเลี้ยงงัวจะไปเห็นเพิ่นนะเพิ่นลี่ เพิ่นเล่นมือลี่ คนเลี้ยงงัวมันไล่งัวมาหลับตาไว้ ถ้าเจ้าของบ่เห็นมันเพราะว่าเขาจะไปเห็นเพิ่น บางเลี้ยงงัวมันได้รับมันเพิ่นที่เพิ่นนะมันเลยเห็น โอ้มันพอปีนอยู่ตัวนึงตัวนี้แต่ พอไปผัดใบกะเพราได้แล้วมันก็รวยแล้วข้างตา ขอบสระ มันหลบลงข้างสระไปหาไม้ค้อน ได้ไม้มาขนาด สักเม็ดสองเม็ดเนี่ยเดินขึ้นมา เมื่อคนเลี้ยงโคเดินขึ้นมาใหม่แบกไม้มาด้วย หม่อมฉันก็หลับตาอีก มันก็บ่หลับเพิ่นแล้วมันเห็นมันจะเห็นดวงมันก็จองยังว่าใส่เป้ไม่ได้แปะได้แปะ ตายเอาไปปิ้งกิน เอาไปออมเอาไปผัดเผ็ดบางกะเพรา แต่ในขณะตายน่ะไม่รู้เรื่อง เมื่อข้าพระองค์ถูกตีก็เหมือนนอนหลับ พอตื่นขึ้นอีกครั้ง ข้าพระองค์ก็มองมีลำแสงในตัว สัพพทิสาปภาเสนติ ลำแสงซ่านไปทั่วทุกทิศในลำตัว ไม่รู้ว่าข้าพระองค์นี้เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่า เดี๋ยวนี้เธอเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ กบจึงเข้าใจว่าโอ้เราเป็นเทวดาได้อย่างไรเนาะ เป็นไปได้อย่างไร ข้าพระองค์เป็นกบแท้ๆพระพุทธเจ้าเลยบอกว่า ไม่ใช่ตัวเธอ ไม่ใช่ร่างกายของเธอ จะไปเป็น เธอตายแล้วเขาไปกินแล้ว อิทิยาวาปุริสสวา กะนายโยกายังอาทายะคามนิโยจิตตันตโรอายังมโจโซเอวังชานาติ มันทุกา กบเอ้ยเพิ่นว่า ร่างกายนี้ ไม่มีผู้หญิงผู้ชายหรือใครทั้งสิ้น จะพึงนำเอาติดตัวไปได้เมื่อเขาตาย จิตตันตโรอายังมโจโสเอวังชานาติเมื่อเขาจะตายจิตนี่แหละเป็นเหตุจะเป็นผู้รู้ ว่าเขาทำบาปทำบุญอะไร บาปบุญนั่นแหละเขาจะประจักษ์ชัดด้วยตัวเขาเองว่าเขาจะเป็นผู้ได้รับผลของบุญของและบาปนั้นด้วยใจของเขา คือใจนี้มันพาไปมันไม่ได้ไปกับแต่กายกายก็ทิ้งอยู่ที่โลกใจนี้จะไป ทีนี้เธอไปเพราะใจ จิตเต อสังกิริเถ สุคติปฏิกังขัง จิตของเธอไม่เศร้าหมองแล้ว สุคติก็เป็นทางไปของเธอไม่ต้องสงสัยเลยเดี๋ยวนี้เธอไปสู่สุคติคือไปเป็นเทวดาในสวรรค์ เป็นได้อย่างไรยังถามต่อท่านเลยบอกว่า อะโทคามี จิตตังปุญญังกโรติมันทุกา กบเอ้ยบุญนี้แหละยังจิตของเธอให้ไปสูงไปจากดินจนไปถึงสวรรค์จะเป็นเทวดา วิเศษคามีจิตตังปุญญังกโรติมันทุกามันทุกา กบเอ้ย บุญนี้แหละยังจิตของเธอให้ไปวิเศษ ไอ้วิเศษน่ะไปว่าบ่คือเก่าเด้ เห็นบ่เนี่ยอาจารย์ต้องพบในวิเศษเด้ วิเศษคือบ่คือเก่า วิแปลว่าแปลกเสสะส่วนที่เหลือส่วนที่มี แปลงวิเป็นพิ เป็นพิเศษ นี่คนพิเศษ บ่คือเก่า แต่กี้เต้นสามศอกออกสามวา เดี๋ยวนี้ย่างยองแยงแยง สักวันก็เฒ่าไป บอกก็บ่ถืก บ่คือเก่านี่พิเศษเด้ พิเศษมันดีกว่าหมู่เด้ จื่อว่าเด้ ขี้ร้ายกว่าหมู่ก็เป็นพิเศษ พิเศษ แหล่กว่าหมู่ ดำกว่าหมู่ก็เป็นพิเศษ ขาวกว่าหมู่ งามกว่าหมู่ก็เป็นพิเศษ สูงกว่าหมู่เบิดมื้อก็พิเศษ คือบ่คือหมู่ คันนั่งอยู่นี่มีหมอหนึ่งคอยาวคอโล คือ <laughs> ข้าแขนนี่ผู้นั้นพิเศษแล้วผู้นั้น คนบ่คือหมู่ อาตมาน่ะก็เป็นคนพิเศษ บ่คือหมู่ มันดีกว่าหมู่เด้ พระพุทธเจ้าจะบอกกบนี่ว่า อวิเศษคามีจิตตัง ปุญญัง กโรติ มาทุกา กบเอ๋ย บุญนี่แหละ ยังจิตของเธอไปพิเศษไม่เหมือนเก่า คันยังคือเก่า เจ้าก็ต้องเป็นกบคือเก่า จะมาเป็นเทวดาได้จั่งใด ว่าเลยกบมันก็ดีใจ กราบพระพุทธเจ้า กลับคืนสู่สวรรค์ เสวยทิพยสมบัติอยู่ที่โน่น นี่มันผ่านกระบวนการพิจารณาพิพากษาจากยมบาล หมู่เฮานี่คือกันเด้ ใครเฮ็ดดีๆ โดยเฉพาะภาวนาเนี่ยครับ พวกเราอย่าลืม เมื่อฮอดบ้านฮอดเฮือนก็พากันเฮ็ดเถอะ ขี้คร้านก็เฮ็ด ขยันก็เฮ็ด ขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ มันเป็นสมตา สม่ำเสมอ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องเหี่ยม บ่ต้องกะลดกะล่น บ่ต้องอยากเป็นพระอริยเจ้า พระอรหันต์อิหยังดอก ค่อยพอใจ ยินดีพอใจฝักใฝ่ในการกระทำคุณงามความดี ในการเจริญสมาธิภาวนา กุศลธรรมฉันโท ทุลโภ โลกัสมิง การเป็นผู้พอใจฝักใฝ่ในกุศลธรรม เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากในโลกนี้ ถ้าเราทำให้มันเกิดความพอใจกับสิ่งเหล่านี้ เชื่อเป็นสิ่งที่เราทำได้ยาก เราทำได้แล้ว ก็จะเป็นสมตาสม่ำเสมอ มัตตา พอประมาณ ไม่รีบ ไม่ร้อน ไม่เฉื่อย ไม่ช้า พอประมาณทำไปสม่ำเสมออย่างนั้น แล้วจะถึงบัดที่ว่ามัชฌิมตา พอเป็นไปกลางๆ เมื่อนั้นเราเดินไม่หยุดไม่หย่อน เราพัฒนาไปไม่หยุด มันก็จะพอกพูน พอกพูน พอกพูน เมื่อเราปลูกต้นไม้ รดน้ำไป พรวนดินไป ใส่ปุ๋ยไป หน้าที่ของเรา หน้าที่ของต้นไม้มันจะใหญ่จะโต จะเป็นดอกเป็นลูกเป็นหมาก ให้เราได้กิน ไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่มันจะยาว หดไปพร้อมดึงขึ้นมาพร้อม สองตีนยางขี้ดินดึงขึ้นมา ย่างไวๆ เด้อ อย่ากูอยากมึงเนี่ย ฟูไปที่หัวหล่นมือละ 50 หาบก็ได้ ดึงไปดึงมา ฮากรถมันนำกันตายซ้ำ ทำความเพียรฟ้าวกัดแข้วกัดคางใส่จะเป็น บ่เป็นจ่อยเป็นผีบ้าซ้ำ อยู่ไกลครูบาอาจารย์เป็นผีบ้าได้ไง มาถามพระท่าน เพ่งเข้าไปอยากเป็นอยากบรรลุ ปวดหัว ตาจะหลุด ตาจะดอนออก เอาใหม่เด้อ คันผู้ใดปวดหัวบอกว่าล่วงหน้า เป็นไปได้ง่าย มันเผา การเพ่งนี่มันเผา ภาษาบาลีว่าตปฏิชายี เพียรเพ่งแผดเผา เราเพ่งไปเผากิเลส กิเลสมันฮ้อนมันก็เผาคืนที่ มันเคยอยู่แต่เหิง นี่เฮือนมัน เผาปั๊บ เพ่งมันก็เผาโลด มันว่าสิมาไล่มันหนี มันอยู่มาแต่เหิงแล้ว มันมาอยู่ก่อนเฮาซ้ำ กิเลสที่มันพาไปเกิดไปตายนี่ มันเกิดมาแต่ก่อนเฮาเด้ มื้อดีคืนดี มันสิมาอวดเก่าอวดเก่ง มันไปขี้กบฏคนเรียกมาไล่มันหนี ไป เป็นไรดี กัดแข้วกัดข้างไป มันตีคืนมัน ข่อยมาอยู่ก่อนเจ้าเด้ มันว่า เจ้าที่ไปก็ข่อย <laughs> ในที่สุดก็เป็นบ้าไป พระเป็นจำนวนมาก 20-30 พรรษาสึก ปวดหัว นั่งสมาธิปั๊บปวดหัวโลด เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น ทำเบาๆ เพ่งลง เพ่งขึ้น เพ่งเข้า เพ่งออก เบาๆ รับรู้รับทราบ ไม่ต้องอยากมันเป็น มันเห็น มันรู้อะไรดอก มันเป็นเอง เพ่งขยับข้างซ้ายบ้าง ข้างขวาบ้าง ข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง ข้างในบ้าง ข้างนอกบ้าง เข้าบ้าง ออกบ้าง หลอกล่อมันเล่นอยู่ตรงนั้น จากนั้นจากความเจ็บความปวด ความหนักก็จะเป็นเบา จากเจ็บปวดรวดร้าวเร่าร้อนจะกลายเป็นความเย็น เมื่อมันเย็นแสนจะเย็นแล้ว เมื่อนั้นเราเผามันแล้ว มันพ่ายแพ้บ้างแล้ว เมื่อวันนั้นท่านจะยิ้มร่าอยู่ในใจ คุ้มค่าที่ไปฟัง คุ้มค่าที่ไปประพฤติปฏิบัติตามท่าน วันนี้แม้ชาวต่างชาติก็บอกว่ามีความเย็น เย็นแสนจะเย็นก็เกิดขึ้น เป็นได้ เฮาก็สิไปได้อยู่เนาะ วันนี้ใช้เวลามาเกือบ 3 ทุ่มแล้วนะ เหลืออีก 15 นาที คงจะสมควรแก่เวลา และจะต้องลาท่านทั้งหลายในขณะนี้ด้วย จะกลับไปสู่นิวาสสถานที่ที่อยู่เดิมๆ ไปอาบน้ำ ขอความเจริญงอกงามในอริยเญยธรรม ธรรมที่ควรรู้ควรเห็น ควรได้ยินได้ฟัง จงบังเกิดมีสว่างไสวในจิตใจของท่าน ให้โชติช่วงชัชวาล ส่องเส้นทางแห่งชีวิตวิญญาณ ไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยชอบ ปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัว ปัญหาหัวใจ หมดไปสิ้นไปด้วยอานุภาพแห่งสัมมาปฏิบัติ ในศีลธรรมนี้โดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนทุกรูปทุกองค์เทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุ
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ